มาคุยกันหลังเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่พลาดแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แพ้จุดโทษกับอาร์เซนอลมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่น่าเป็นห่วงหลังจากเราเห็นเกมนี้กันบ้างนะครับก็เรื่องของแมนซิตี้กับทีมที่ได้ทริปเปิลแชมป์สามแชมป์ไปในซีซั่นที่แล้วแน่นอนล่ะครับความเก่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วกับในซีซั่นนี้มันไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ทีมที่เป็นทริปเปิลแชมป์พัฒนาขึ้นไปได้กว่าเดิมทั้งในเรื่องของความมุ่งมั่นทั้งในเรื่องของตัวผู้เล่นนี่คือสิ่งที่แมนซิตี้ของเป็ป กวาดิโอล่ากำลังจะเจอปัญหาในซีซั่นนี้นะครับแน่นอนละครับตัวผู้เล่นที่ย้ายออกไปอาจจะเป็นแค่คนเดียวเป็นแกนหลักอย่างอิลคายกุนโดกันเสริมมาด้วยมาเตโอโควาซิชเสริมมาด้วยยอสโกกวาดิโอนเราคงจะมาติดตามรายละเอียดกันนะครับเมื่อวานเราเห็นมาเตโอโควาซิชแล้วในการลงสนามนะครับโควาซิชกับการลงเล่นในแผงมิดฟิลด์ของแมนซิตี้จะแตกต่างไปจากการเล่นของ อุยคายกุนโดกันนะครับเพราะว่าโควาซิชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งในการเข้าไปหาจังหวะสอดในการทำประตูจุดเด่นของโควาซิชก็คือการเก็บบอลการครองบอลตรงกลางครอบครองการเล่นฟุตบอลในบริเวณกลางสนามนี่คือจุดเด่นของโควาซิชดังนั้นพอมาเล่นกับโรดี้ ก็เลยทำให้กลายเป็นว่ามีมิดฟิลด์ที่มาคุมจังหวะเกมตรงกลางสองคนนะครับปกติเราเห็นในช่วงท้ายหรือว่าตั้งแต่กลางซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป๊ปก็มีการสลับเอากลางขออภัยขลับขยับมากองหลัง อย่างจอห์นสโตนขึ้นมาเพิ่มจำนวนในแดนกลางในการเล่นเกมรุกแต่พอเปลี่ยนมาเป็นโควาซิชกับโรดี้เล่นด้วยกันเนี่ย มันก็มีสองคนอยู่ตรงกลางแล้วถ้าครั้นจะเอาสโตนขึ้นมาเป็นกลางอีกคนหนึ่งในการครองบอลเนี่ยมันก็จะดูแน่นเกินไปจำนวนผู้เล่นมันก็จะดูไม่สมดุลนะครับก็เลยทำให้วัน ที่เราเจอกับแมนซิตี้อ่ะขอไปเจออาร์เซนอลเนี่ยพยายามจะบิวอัพเกมด้วยการเป็นหลังสามนะครับแล้วก็ดันแบ็คขึ้นไปเล่นเกมรุกซึ่งโอเคละไควอลเกอร์กับอาคานจี้ถ้ามองไปถึงการเล่นเกมรุกก็ไม่ใช่จุดที่ดีสักเท่าไหร่ไม่ใช่เป็นจุดที่โดดเด่นของพวกเขาสักเท่าไหร่นี่คือจุดที่เป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับที่เห็นในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลการมาของ แนวรับคนใหม่อย่างยอสโก กวาดิโอนผมว่าถามว่ามันทำให้ซิตี้ มีสิบเอ็ดคนแรกที่เก่งขึ้นไหมผมว่าคงไม่ใช่นะครับเพราะว่ายอสโก กวาดิโอนก็คงไม่ได้ดีไปกว่าดิอาสหรือว่าคงไม่ดีไม่ได้ดีไปกว่าจอห์นสโตนแต่ว่าจะมีขุมกำลังที่มีตัวสำรอง ที่ทดแทนกันได้ดีมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่า มันเป็นการเหมือนการซื้อเพื่อเพิ่มขนาดของทีมมันไม่ได้ซื้อเพื่อความเก่งของสิบเอ็ดคนแรกที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้เป็นประเด็นที่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นการไม่มีพวกตัวรุกด้านข้างอย่างริยาสมาเลสสำรองที่จะลงมาเปลี่ยนเกมมันก็หายไปหนึ่งคนที่จะต้องมาแบกรับภาระตอนนี้หลักๆเควินเดอบรอยต้องแบกอยู่แล้วนะครับแต่วัยสามสิบสองปีของเควินเดอบรอยก็ต้องดูว่าจะยังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมหรือเปล่ามีอย่างแบโดซิวาอย่างฟิลโฟเดนอันเนี้ยก็ต้องดูว่า ต้องมีใครสักคนหนึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับพอเกมเกมผ่านๆไปเนี่ย ต้องเข้ามาเล่นข้างในเพื่อจะมายืนแบ่งเบาภาระของเดอบรอยรวมไปถึงมาเล่นในตำแหน่งที่อิลคายกุนโดกันคอยเล่นอยู่เพื่อจะทำให้ทีมมีตัวผู้เล่นในเกมรุกมากขึ้นนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าเป็ป กำลังพยายามอยู่อย่างฟิลโฟเดนเมื่อวานที่ลงมาก็ทำได้ดีในการพลิกเกมตรงกลางนะครับในขณะที่ดาวรุ่งอย่างโคพาเมอร์ผมว่าก็ก็ยังคง เร็วไปแหละที่จะมองว่าเขาจะมามีส่วนกับทีมเยอะในซีซั่นนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นคนที่ทำประตูได้ก็ตามเพราะว่ายังไงแล้วนี่ก็ยังต้องยอมรับว่าก็ยังเป็นรองรุ่นพี่อยู่เยอะนั่นคือภาพรวมต่างๆนะครับที่ที่มันเห็นความเปลี่ยนแปลงแหละว่า มันไม่เนียนแบบในซีซั่นที่แล้วมันยังมีปัญหาที่เป็ปต้องขบคิดและต้องแก้ อีกหลายเรื่องอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นปัญหาเราก็เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปแต่ต้องมาโฟกัสกันแล้วนะครับกับเรื่องของ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับเราเห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วจวบจนมาเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ย การยิงประตูของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ตกลงไปแบบชัดเจนนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับแหละว่าฝั่งตรงข้ามเองก็ระวังตัวกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์มากขึ้น ฟุตบอลที่จะยัดเข้าไปในกรอบเพื่อให้ฮาแลนด์ไปจบสกอร์รวมไปถึงการเข้ามาอยู่ในกรอบแล้วก็เก็บตกในจังหวะบอลคลุกคลิกของฮาแลนด์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิม แล้วฮาแลนด์เองก็ยังเหมือนเดิมสิ่งที่เขายังต้องพยายามปรับก็ต้องก็ต้องพยายามเล่นกับเพื่อนมากขึ้นเราเห็นแต่ละเกมถ้าถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในกรอบถ้าไม่ได้มีส่วนกับการพังประตูฮาแลนด์มีส่วนกับเกมน้อยมากนะครับซึ่ง ตรงนี้แหละก็มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ เป็ปเองก็ต้องพยายามปรับฮาแลนด์เพราะถ้าจะไปเล่นแบบเดิมที่ฮาแลนด์ยิงเยอะแบบในช่วง ต้นถึงกลางซีซั่น ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเองก็ยังเรียนรู้วิธีการจัดการกับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ไม่ดีนักอย่างตอนนี้ถ้าเรานับจริงๆแล้วเนี่ยเก้าเกมเนี่ยฮาแลนด์ยิงให้กับแมนซิตี้ถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องนะครับแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าถ้านับกับกองหน้าระดับเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เก้าประตูเก้าเกมยิงประตูนัดเดียวเดี๋ยวมันอันนี้มันคือปัญหานี่มันคือปัญหาแน่ๆนะครับโอเคละอาจจะมี ยูเลียน อัลวาเรสที่คอยมาเป็นคนเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแทนแต่ว่า ผมก็ยังมองว่ามันก็ กับมาตรฐานที่แมนซิตี้เคยทำได้เนี่ยมันก็ยังมันก็ยังห่างนะครับดังนั้นก็ถือว่าการแพ้ใน Community Shield มองในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการแพ้อีกครั้งหนึ่งที่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่สิ่งที่มันมีมากกว่าการแพ้คือปัญหาที่เรามองเห็นว่ามันมีจุดต่างๆที่เป็ปต้องพยายามแก้ไขก็ต้องรอดูแล้วครับพรีเมียร์ลีกจะเริ่มในสัปดาห์หน้าแล้วเป็ปจะใช้เวลาในการปรับในการแก้ทีมของตัวเองให้มันขยับขึ้นไปอยู่ในมาตรฐานที่เคยทำได้กับคำว่าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นที่แล้วได้ขนาดไหนแล้วก็อย่าลืมว่าคู่แข่งในปีนี้เนี่ยโอ้โหอย่างอาร์เซนอลก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาเองยกศักยภาพขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปอันนั้นถ้าแมนซิตี้จะมองถึงการป้องกันแชมป์ได้ มาตรฐานเดิมดีไม่ดีอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับมันต้องยกระดับขึ้นมาอีกโอ้ก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วงแรกว่าการที่ทำให้ทีมที่อยู่ในระดับสูงสุดอย่างเป็นทริปเปิลแชมป์แล้วยกระดับทีมขึ้นไปอีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเอาซะเลยนะครับต้องดูว่ากุนซืออัจฉริยะอย่างเป็ป กวาดิโอล่าจะสามารถทำอะไรกับทีมพวกเขาในคราวนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันครับ